สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการยื่นกู้เงินกู้ฉุกเฉินสู้ภัยโควิด หนึ่งหมื่น บาท ของธนาคารออมสินกันนะคะ ปัญหาหลักๆที่มีก็คือยื่นกู้ไม่ทันเวลา ปัญหาเลขหลังบัตร โอ ที พี ทำอย่างไรดี สินเชื่อสู้ภัยโควิดวันนี้เรามาสรุปแล้วก็มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ มีลูกค้าบางส่วนก็ถามเข้ามาว่ากำหนดยื่นทำสัญญาแล้วแต่เข้าแอปไม่ได้เลยทำอย่างไร ทางออมสินก็ได้ออกมาตอบว่าสำหรับลูกค้าที่แจ้งว่าผ่านเกณฑ์ การพิจารณาสินเชื่อแล้วจะต้องเข้าไปทำสัญญาใน MyMo ภายใน เจ็ด วัน โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินเข้า MyMo สอง กดเมนู สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า สาม หน้าจอจะแสดงข้อความคุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อ กรุณากดทำสัญญาภายใน เจ็ด วัน กดถัดไปเพื่อทำรายการต่อ สี่ หน้าจอจะแสดงรายละเอียดที่คุณจะได้รับ กดถัดไปเพื่อทำรายการต่อ ห้า ตรวจสอบรายละเอียดของสัญญาและกดยอมรับ หก ใส่พาสโค้ดของ MyMo และกดขอรับรหัส โอ ที พี เมื่อกรอกรหัส โอ ที พี แล้ว หน้าจอ MyMo จะแสดงสมัครสินเชื่อสำเร็จธนาคารจะเปิดบัญชีและโอนเงิน กู้ไปยังบัญชีผู้รับโอนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปัญหาต่อไปนะคะ ใส่เลขหลังบัตรถูกแล้วบอกไม่พบข้อมูล โอ ที พี ไม่ส่งรหัส ส่วนมากคือปัญหานี้นะคะ ออมสินก็จะออกมาบอกว่ากรณีระบบแจ้งว่าข้อมูลหลังบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ต้องเกิดหลายสาเหตุค่ะ เช่น หนึ่ง แนะนำให้ตรวจเลขหลังบัตรโดยระบุอักษรภาษาอังกฤษ สอง ตัว และ ตัวเลข สิบ หลัก สอง กรณีทำบัตรประชาชนใหม่ และยังไม่ได้ไปอัปเดตข้อมูลที่สาขา ให้นำบัตรประชาชนใหม่ไปปรับปรุงข้อมูลที่ธนาคารออมสินก่อน สาม มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก อาจทำให้ระบบรองรับไม่ทัน สี่ ข้อมูลในบัตรประชาชนมีเฉพาะปีเกิด จะทำให้ไม่สามารถสมัครได้นะคะ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งคือทำไม่ได้ ทำไม่ทัน เข้าตามสิทธิ์ไม่ทัน ขัดข้องตลอด แนะนำให้เปลี่ยนเครื่องค่ะ ลองดูนะคะ มีลูกค้าออมสินหลายคนเข้ามาตอบ กันว่าให้เปลี่ยนเครื่องแล้วจะทำได้ค่ะ ลองเปลี่ยนดู ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ